เอออาจารย์
ชายแดนเนี่ยทำมาค้าขายกันเลย
ครับ
ทำมาค้าขายกัน
ก็แสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกเขาว่าตั้งแต่ปี
คือ
หนึ่งเก้าหกสองถึง
ครับ
ถึงห้าหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราไม่มีปัญหากันเลยนะ
อืม
ครับผม
ถ้าถ้าเราคิดว่าไทยไม่รู้จักแพ้ศาลโลกเนี่ยทำไมเราไม่มีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมแสดงมีปัญหากำลังจะบอกเขาว่าเรามีปัญหาเพราะปราสาทเขาพระวิหารเหรอเพราะยูเนสโกเหรอ
ถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับไม่ผิดแต่ว่าเราเคยมีปัญหากับมาเลเซีย
ครับ อืม
มาเลเซียมันมีกรณีหนึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เรากำลังศึกษาเนี่ยหรือศึกษาเสร็จเป็นหนังสือแล้วเนี่ยนะมีกรณีศาลเจ้าแม่กวนอิม
อืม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 
สร้างทับตรงกลางเส้นเขตแดนเลย
อืม
นะครับเพราะนั้นเวลาปักปันกันเนี่ย
อืม
มาเลเซียบอกว่า
เจอศาลเจ้าแม่นี่ทำไง
เจอศาลเจ้าแม่ทำไงเขาก็เอาพื้นที่ซึ่งศาลเจ้าแม่เนี่ยอ้อมออกมานะฮะเขาก็สร้างรั้วเพราะนั้นศาลเจ้าแม่อยู่ฝั่งเราแล้วก็ไปหาที่อื่นๆที่ตรงไหนก็ช่างมันที่ที่ไม่มีคนอยากได้อะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
อืม
ให้ให้มาเลเซียไปเท่ากัน
อืมอย่างนี้มัน
อ๋อครับ
นะฮะ
ถูกไหม
อย่างนี้ไม่รู้มันคือการเจรจาครับเส้นเขตแดนคือการเจรจา
เออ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 
เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่คนบอกว่า
บ้านเราล่ะ
มรดกมรดกอาณานิคมมรดกอาณานิคมทำไมเราต้องไปรับด้วยล่ะ
อืม อ๋ออย่างบ้านเรา
เราคุยกันใหม่ได้ไหมครับเราคุยกัน
ครับ
อืม
ใหม่ว่า
อืม
เจ บี ซี บอกว่าหาสันปันน้ำ
อืม
นะ
อืมอืม
อืม
สันปันน้ำนี่เราอาจจะได้เปรียบนะครับ
ครับ
อืมอืม
เรื่องแผนที่เรื่องอะไรต่างๆนานานี่ก็ต้องอยู่ในกระบวนการเจรจา
เออ
มาคุย
ครับ
มาคุยกันคือ
กันไหม
เออ
ต้องบอกว่าคือฝ่ายฝ่ายเรานี่บอกว่า
อืม
เขมรไม่มาเจรจาผมว่าผมว่าอย่างนี้ไม่จริงนะฮะต้อง
ครับ
อืม
อ๋อ
ไปดูว่าท่าทีกัมพูชายังไงโอเคละผู้นำเขาอาจจะรู้สึกว่าท่านฮุนเซนเนี่ยนะครับอาจจะรู้สึกภูมิใจในความเป็นชาติมากแต่ว่าคนอื่นๆซึ่งเป็นข้าราชการอย่างฮอนำฮงใครทั้งหลายนะครับ
อืม อืม ครับ
คนซึ่งเป็นประธาน เจ บี ซี ฝ่ายเขาเนี่ยเวลาเราขอเจรจามันก็เจรจาได้ตลอด
แต่เขากล้าขัดเหรอเขากล้าขัดฮุนเซนเหรอเขาก็มา
อ๋อครับเออ
อันนี้
เจรจาใช่ไหมแต่เขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจก็ต้องถามฮุนเซนอยู่ดีอ่ะ
แสดงแสดงว่าไม่ใช่ปัญหาเทคนิคละปัญหาความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำ
ใช่ไหม ก็อาจารย์บอกเองว่าคนที่อาจจะอะไรนะฮะคือไม่ค่อยชอบเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในอำนาจไง
อืมครับ
อ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำยังไงเขาจะชอบเรา
ครับ
นั่นน่ะสิฮะ
นั่นนะฮะ
อืม
คือบางทีเนี่ยปัญหาเขตแดนเป็นปัญหาเทคนิคเราบอกว่าต้องไปหาสันปันน้ำพิกัด จี พี เอ อะไรต่างๆนานาเอ๊ะหรือว่าถ้ามองไปทั่วโลกแล้วเนี่ยเขาตกลงกันได้ด้วยผู้นำคุยกัน
ครับ อ๋อครับเมื่อวานนี้ก็มีการ
นะมันอาจจะเป็นปัญหาการเมืองเพราะนั้นผมผมอยากจะวิงวอนว่าการเมืองก็คือการเมือง
อืม
อืม
และการเมืองภายในกับการเมืองต่างประเทศนะครับ
ครับ
อืม
ปัญหาเขตแดนก็คือปัญหาเขตแดนเ
อื
อืม
จ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเจ้าหน้าที่เขาเขามีมาตั้งแต่ปี
ม อืมอืม
สี่สิบ สี่สิบสาม เลยนะครับ
ครับ
อืม
ปีสี่สิบสาม มี เอ็ม โอ ยู ปีสี่สิบหก มี ที โอ อาร์
อืม
มีกระบวนการที่จะทำมาเรื่อยแต่เผอิญว่ามันมีปัญหาเรื่องของการขึ้นมรดกโลกแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
ครับ
เจ บี ซี มันติดอยู่ที่สภา
อ๋อเอ๊ะอาจารย์ครับปัญหาหนึ่งที่พูดกันไม่จบก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับอย่างเมื่อวานนี้ท่านเอกอัครราชทูตของกัมพูชาประจำประเทศไทยก็ไปพูดเหมือนกันนะบอกว่าไอ้ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดสำหรับคนรุ่นใหม่ๆอยู่เหมือนกันจนกระทั่งฝากฝังอาจารย์นะให้สอนเรื่องประวัติศาสตร์กันใหม่หน่อยทบทวนความจริงกันหน่อยนะครับอาจารย์นะนี่เห็นอาจารย์แต่งหนังสือด้วยนะครับหนังสือกัมพูชาเขาพระวิหาร
ครับผม ฮะ ครับ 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 ครับผม
นะครับอะไรนี่หลายหลายเล่มด้วยนะครับอยู่ภายในนี่
อืม นี่เรื่องอะไรฮะ
ครับ
เออ
หนังสือหนังสือทำมือชุดเขาพระวิหารฮะของมูลนิธิ
หนังสืออาจารย์ เออนะครับ
อ๋ออ๋อมันเป็นเล่มย่อยๆอยู่ข้างในเหรอฮะ
โครงการดำรานี่เราเราทำเราทำมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งห้าสองแล้วครับเราก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหา
ใช่ใช่ครับ เออ
เออ
เพราะว่าอยู่อยู่มหาวิทยาลัย
อาจารย์ถามจริง
ปราสาทพระวิหารเสียมาเรียบ
เนี่ย
ถ้าอาจารย์จะสรุปให้ฟังประวัติศาสตร์นะครับของไทยกัมพูชานะครับสรุปให้ฟังสั้นๆนี้นะครับว่าหัวใจมันอยู่ตรงไหนและความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนนี่อาจารย์
อ๋อ
เอ ประวัติศาสตร์อย่าลืมนะครับเรื่องจริงเจ็ดเท็จสาม
จริงเจ็ดเท็จสาม
อ่าอย่าลืมว่าเรื่องจริงก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
อืม อันนี้จริง
จริง
จริง
อืม
เท็จสามคือ เรามองอย่างนั้น
อืม
อย่างไรนะคนนี้ไปทำอย่างนี้ดีไหมทำอย่างนี้ดีไหม
ครับ
อืม
หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาทำสงครามแย่งระหว่างอาณาจักรกันเนี่ยเขาไม่ได้ไปอยากได้ดินนะเขาอยากได้ทรัพยากรอยากได้
อืม ครับ
อืมอืม
คนใช่ไหม
เออ
อืม
ฮะอย่างเช่นคุณกนกเป็นแม่ทัพเนี่ยมาตีภูมิสรอนบ้านผมเนี่ย
อืม อืม
ๆครับ
คุณคุณกนกไม่ได้อยากได้บ้านภูมิสรอนนะอยากได้คนในบ้านภูมิสรอนไปเป็นแรงงานเพราะนั้นทำไมในกรุงเทพถึงมีชุมชนลาวชุมชนแขกชุมชนจีนชุมชนอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อืม อืมอืม
ครับ
อืม
มันเป็นเมืองทึ่งผสมกันนะฮะทีนี้เนี่ยถ้ามองว่าประวัติศาสตร์ชาติเนี่ยมันมันเพิ่งมาเขียน
เออ
อืม
นะครับเมื่อก่อนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันเส้นพรมแดนถามว่ามีไหมมันไม่ได้มีเป็นเส้นขีดแต่มันมีเป็นขอบเขตอำนาจ
ครับ อืม
เช่นผู้นำ มีอยู่หมู่บ้านนี้เราเราดูหนังจากจักรวงศ์วง
ครับ
อืม
นะมันก็มีผู้นำเยอะแยะมากมายเลยนะ
อืม
อืม
สุดท้ายเนี่ยก็มีการแต่งงานกันข้ามไปข้ามมา
ครับ
มีภาษามีมีวัฒนธรรมมีอาหารที่ข้ามไปข้ามมา
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าหลังจากสงครามโลกที่สองเนี่ยมันเกิดประเทศอิสรภาพใหม่ๆเยอะแยะเลยนะครับ
อืม
อืม
เพราะนั้นสงครามโลกครั้งที่สองมันมีการ ทำให้ประเทศเกิดใหม่เป็นอิสรภาพจากยุคอาณานิคม
ครับ อืม
เพราะนั้นถามว่าทำไมเราต้องเอามรดกอาณานิคมมาเป็นปัญหาทุกวันนี้
อืม
ทำไมเราไม่คิดประวัติศาสตร์กันใหม่ไหมหรือประวัติศาสตร์เดิมเนี่ยถ้ามองไปมันมีเอ๊ะทำไมเราดูในประวัติศาสตร์ชาติไทยมันมีแต่สงครามอ่ะ
อืม อืมครับ
ไม่เห็นมีประวัติศาสตร์การค้าเลย
อืม
ไม่มีประวัติศาสตร์
อืม
อืม
ท้องถิ่นอยู่ในนั้นใช่ไหมครับประวัติศาสตร์บ้านภูมิสรอคืออะไร
อืม
ครับ
แปลว่าอะไรคนมาจากไหนไม่มี
อืม
มีแต่บอกว่าชนชาติไทยเรามาจากตรงนู้นมันกลายเป็นว่าประวัติศาสตร์ชาติซึ่งคนในชาตินี้มันหลากหลายมากภาคเหนือก็เป็นล้านนาใช่ไหมครับถ้าพูดกันตรงไปตรงมาอีสานก็อาจจะเป็นล้านช้างภาคใต้อาจจะเป็นนครศรีธรรมราชอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมเราไม่บอกว่าแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะคุยพูดกันแต่ว่าเราอยู่ด้วยภายใต้พระบรมโพธิสมภารใช่ไหมครับเรามีพระมหากษัตริย์ที่ร่วมกันเรามีการรวมชาติกันเป็นหนึ่งดูอย่างประเทศจีนกับประเทศเกาหลีนะจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องประวัติศาสตร์กันมานาน
อืม ครับ อืม อืมครับ อืม อืม
นะฝรั่งเศสเยอรมันนะครับมีปัญหากันในเรื่องของประวัติศาสตร์นะราชวงศ์นี้ไปฆ่าราชวงศ์นั้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่สุดท้ายอยู่ด้วยกันเพราะว่าคิดถึงอนาคต
อืม
อื
อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดจะศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยให้ศึกษา
มครับอ๋อ
ทะเลาะกัน
ประวัติศาสตร์แบบใหม่นะ
อืม
แบบใหม่ประวัติศาสตร์ที่เอ๊ะ
เอ อ
เรามีใครแต่งงานกันไหมระหว่างราชวงศ์นะครับ
อืมครับ
อืม
มีศรีสิขรเทวีมาแต่งกับพ่อขุนศรีนทราทิตย์โอ้ยอย่างนั้นเนี่ยคือมองประวัติศาสตร์
ครับ
อันนี้จริงใช่ไหมอันนี้อ๋อเหรอ
ที่ไม่ใช่จริงฮะ
อืม
ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดมอง
แต่ว่าท่าน
เออ
ประวัติศาสตร์
ทูตอ่ะท่านทูตเมื่อวานเนี่ยพูดในแง่ประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดนะ
ครับ อืมใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งไม่มีประโยชน์พูดแล้วไม่มีประโยชน์ไปรื้อฟื้นทำไมใช่ไหมฮะ
คือ ครับผม
เออ
ผมผมผมคิดว่าถ้ามองอย่างในแง่นั้นเนี่ยความรู้สึกคนกัมพูชากับคนไทยเนี่ยคล้ายๆกับไทยกับพม่า
อืม
นะ
อืม
อืม
ฮะเพราะว่าในประวัติศาสตร์กัมพูชาเนี่ยจะบอกว่าพวกเสียมเนี่ยมาตีนครวัดแตก
ครับ
อืม
นะจนทำให้เขาต้อง
อืม
พวกเสียมคือ
ถอยลงเสียมก็คือสยาม
ครับ สยามอ๋
อ๋อเหรอเ
พวกเสียมเขา
อ
ออคือว่าเรานั่นแหละ
เรียกเสียม
ครับ
ก็ว่าเราได้แหละ
พวกเสียม
ก็เหมือนกับเราว่าพม่า
อืม
พวกพม่าข้าศึกมันมาตีของศรีอยุธยา
มาตีกรุงเรามาเอาทองเราไป
อืมครับ
ครับผม
เออ
เออ
เอ๊ะประวัติศาสตร์พวกนี้เขียนในช่วงอาณานิคมนะครับ
เออ
อืมอืม
เอ๊ะเราทำไมจะต้องรับมรดกพวกนี้มาเรา
สร้างแต่ความเกลียดชัง อ๋อ
เรามาเขียนกันใหม่ไหมเราเขียนอาจจะเขียนบอกว่าเอ๊ะสมัยก่อนเนี่ยเราก็
ครับ
เขมรก็มา ใช้อ่าวไทยเป็นทางออกไปค้าขายใช่ไหมครับเป็นพี่
อ่า เป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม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 
เป็นน้องกันคนไทยก็ได้ไปใช้ทะเลสาบนะครับพระพระขันชัยศรีเนี่ยมาจากไหน
อืมครับ อืม
มาจาก
อืม
งมได้ในทะเลสาบ
ครับ
นะฮะพระขันชัยศรีทำไมประตูประตูชัยศรีวิเศษชัยศรีเนี่ยนะครับประตูวัดพระแก้วเพราะว่าพออัญเชิญมาจากพระตะบองเนี่ย
อืม อืม อืม
อืม
ฟ้ามันผ่าลงเพราะว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ที่เราจะได้สร้างราชวงศ์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อื
อ๋อ
คือมันมีประวัติศาสตร์เยอะแยะที่เป็นทางสร้างสรรค์
มเออ ประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดอย่าไปสนใจมันมัน
อ๋อครับอืมนะครับ
คือคุยคุยได้เป็นเป็นเป็นบอกว่าเราอย่าทำอย่างนี้นะเป็นบทเรียนน่ะ
อ่า
มัน
ครับ
ได้
เป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้วล่ะโอเคปฏิเสธไม่ได้
เป็นข้อที่จริงแต่ว่าคุย นั่นไงครับที่ผมบอกว่าเท็จสามคือ
อืม
เราเขียนอะไรต่อจาก
ครับ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรใช่
ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นใช่ไหม
อืม
ใช่
เออเออ
ครับอาจารย์ครับ
เพราะนั้นอีกสามนี่เราจะต้องช่วยกันครับผม
ใน ในแง่มุม
เออ
ครับผม
อันนั้นพูดในเชิงดีนะครับแต่ในแง่มุมของการที่จะแก้ปัญหาอย่างการสู้รบปะทะกันเล็กๆน้อยๆวันนี้นะจะจบลงนะครับอาจารย์ก็บอกแล้วเมื่อสักครู่นี้คุยกันนะครับแต่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของเราก็คุยรัฐมนตรีต่างประเทศของเขารัฐมนตรีกลาโหมเขาก็ยกหูการผู้นำนะครับตอนนี้
โอ้ครับผม
ถึงเวลาอย่างนี้ต้องคุยกันจริงๆสักทีนึง
ผมคิดว่าถ้าพ่อมองมองอย่างเงี้ยปีสองปีที่ผ่านมามันคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ
อืม
อืม
แสดงว่าการการเจรจานี่อาการหนักอย่างที่คุณ
อาการหนักแล้ว
ครับ
กนกว่าเอ๊ะเราอาจจะมองสองสองทางเลือกหรือเปล่าว่าหนึ่ง
อืม
ไม่เอาเอ๊ะผมก็กลัวผมก็ไม่เข้าใจว่าเรากลัวอะไรเหรอมือที่สามเข้ามาเนี่ย
อืม
เราก็ไปหาของเราบ้างสิ
อืม
เราไปหาคนที่เราไว้ใจนะครับเราไปหาองค์กรที่เราไว้ใจ
ครับ อืม
ไอ้นั่นน่ะมือคนที่สามเจรจาตัวกลางหรือตั้งตั้งตัวแทนของเราเช่นผู้นำอาจไม่ต้องคุยกัน
ครับ
ท่านท่านอนันต์อาจจะไปเป็นตัวแทนประเทศไทยไหมฝั่งนู้นมีผู้ใหญ่มาไหม
อืม เออเออ
นะครับเนี่ยคนอื่นๆล่ะที่ไม่ใช่คู่กรณีอย่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณอภิสิทธิ์อันอันนี้
เออ ถ้ารู้ว่าทั้งทั้งสองคนนี้แรงเอา
เอาตัวอื่น
แรงใช่
คนอื่น
อื
ใช่
เออหรือหา
คุณ
มครับ
หรือหาประเทศที่สามใช่ไหมอย่างนั้นได้ไหม
ถ้าหาประเทศที่สามตอนนี้รัฐบาลไม่เอานี่ครับ
เอ
อ๋อ
อ่าหรือหาประเทศที่
อ
ที่ที่คุยกับเราได้
เน้นทวิภาคี
อืม
ทวิภาคีจะดีที่สุดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเอ่อเราอาจจะค่อนข้างไม่สบายใจนะอันที่สอง
ครับ อืม ครับ
ลบให้กันให้รู้เรื่องไปเลยไหม ต้องต้องแต่งทัพไม่งั้นเออคือคือคือผมพูดอย่างเงี้ยนะครับคือไม่งั้นเราต้องแต่งทัพต้องมีกระบวนการบอกว่าเอ่อเอาคนออกมาประมาณเท่าไหร่
<laughs> เออเออ
แล้ว
เออเออ
ครับ
ก็ตกลงกับเขาบอกถ้าจะใช้วิธีลบไปหาสมรภูมิลบกันให้รู้แพ้แล้วชนะแต่ตรงนั้นน่ะเหมือนเหมือนหานักมวยไปชกกันน่ะ
อืม อื
เออเอาอย่างนั้นไหม
เออเอาอย่างนั้นไหม
มครับ
อาจจะเอาแบบไหน
เอาแบบไหนเอาเลย
ครับ
คุยกันอย่างนักเลงเลย
เอานั่นน่ะจริงใจไม่ใช่นักเลงคือจริงใจ
อ่ะนะครับ
จริงใจจริงใจจริงใจ
จริงใจจริงใจ
ครับผมครับ
เออโอ้โห
จริงใจ
ก็ได้ได้หลายแง่มุมนะครับครับ
เออชัดเจนตรงไปตรงมานะ
ครับผมครับผม
เออในเวลาที่มีจำกัด
ในแง่ของนักวิชาการนะ อืมครับ
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะฮะ
อ่ะละ ขอบคุณอาจารย์นะฮะ
ขอบพระคุณครับ
ที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับอ่า
สวัสดี
ขอบคุณครับ